สองสัญญาณเตือนเป็นประจำเดือนแบบนี้อย่าชะล่าใจ เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อาจจะกลายเป็นหนึ่งสาเหตุของการเกิดโรคร้ายที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะบิวบอกความรู้ในคลิปนี้ ตรงกับอาการในข้อไหนอยู่บ้างพิมพ์บอกกันในช่องคอมเมนต์ได้ ข้อที่ 1 ถ้าเป็นประจำเดือนแล้วปวดท้องตลอดเลย แล้วก็ไปตรวจแล้วนะคะก็ไม่พบความผิดปกติอะไร บางทีแล้วนะคะก็ปวดร้าวลงขาเดินไม่ไหวแล้วก็หลายคนค่ะจะกินยาแก้ปวดโดยเฉพาะเม็ดสีเหลืองๆนะคะแล้วก็กินแบบนี้กันตลอดต่อเนื่องแปลว่าเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ลองไปตามหาวิตามินที่มีโรสฮิปเป็นสารสกัดธรรมชาติ ลดการปวดลดการอักเสบนะคะแบบที่เราไม่ต้องพึ่งยา ข้อที่2นะคะใครที่เวลาเป็นประจำเดือนแล้วเป็นสีดำๆเป็นสีคล้ำๆมาเป็นก้อนๆแล้วก็บางทีแล้วนะคะก็จะมาแบบกระปิดกระปอยนะคะหรือว่าบางทีก็มาเยอะมากกว่าปกตินะคะแล้วไปตรวจแล้วก็ไม่เจออะไรอีกนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะไปตามหาดูนะคะขวดนี้เขาชื่อว่า iWis Innertive Plus เวลาทานแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยนะคะไม่เป็นสีดำไม่เป็นสีคล้ำแล้วก็อาการปวดท้องประจำเดือนที่หลายคนกำลังกังวลใจอยู่จะดีขึ้นมากๆข้อดีของเขาคือบำรุงผิวทำให้ผิวใสขึ้นด้วยนะคะลองไปตามหากันค่ะเน้นสารสกัดจากธรรมชาติที่มีงานวิจัยรองรับกลางคืนจะนอนหลับดีกลางวันจะสดชื่นไม่อ่อนเพลียและที่สำคัญคือบำรุงสมองบำรุงสายตาช่วยได้หลายเรื่องมากๆแล้วในช่วงนี้ที่อากาศไม่ค่อยดีค่าฝุ่นสูงๆคนที่ทานสูตรนี้เนี่ยเขาจะได้วิตามินซีที่สูงกว่าส้มอีกมากกว่า10เท่าเลยลองไปตามหากันนะคะ iWis Innertive Plus ค่ะและติดตามกันไว้ได้เพราะบอกสาระดีๆทั้งเรื่องผิวและเรื่องสุขภาพเลย